ป้า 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 ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว สาบเอ้ย สาบ พาลูกมา วันนี้ไม่ยอมเข้าคอก พากันไม่ยอมเข้าคอก มา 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 เข้าคอก เร็ว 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 ค่ำ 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 ห่วงกินเด้ บ่ยอมเข้าคอกเลย ป้า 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 นะว่า ป้า เข้าคอกลูก ป้า ป้า
ลูกมาซะเว้ย ค่ำแล้วลูก ป้า ป้า
ป้า ป้า ป้า เข้าคอก ป้า เร็ว เร็ว น้ำว้ามาแล้ว ป้า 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 เข้าคอก ค่ำเนาะ สิมาบ่ลำบ่เหลือ บ่เข้าคอกจังใดเนาะ ไป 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 เข้าคอกเร็ว เข้าคอกเร็ว มันค่ำแล้ว มันค่ำแล้ว ห้วย
มาเร็ว มาเร็ว พ่อไปก่อนนี่แหละ นอนนอกมุ้งเลย
ค่ำแล้ว มาเอิ้นเอากลับไปตัว มาเร็ว มาเร็ว <laughs> ว่าสิหัดขี่น้ำว้าก็บ่ได้หัดขี่ มา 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 อย่าเข้าไปอีก มา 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 ค่ำแล้วแหม ค่ำแล้วสิบ่อยากเข้าคอกจังใด โอ้ย พากันบ่อยากเข้าคอก ปล่อยกินยังมือแล้วแหม มา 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 บ่ได้เด้เนี่ย ค่ำเด้เนี่ย มืดเด้เนี่ย
ไปลูกไป ไป
ค่ำมืดแล้วลูก อย่าปากยาก อย่าปากยาก มื้อลุนก็จังมากินใหม่ตัว มา มา สับมา พาลูกมา
แซ่บหลายสิยามค่ำ
แหนดีแต่ยามค่ำๆ นี่ล่ะ ปล่อยให้กินยังมื้อ เออ ยามเว็นฮ้อน มื้อนี้ยามเว็นฮ้อน นอนน้ำแช่ตม เพิ่นอยากแหนหญ้าค่ำๆ ซั่นแหล้ว ไป ไป บ่ได้ดอก ค่ำเกิน ยุงสิเข้ามุ้งได้ลูก
ไปลูก ไป ไป ย่าง เออ เออ
ไป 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 เข้าคอก ยุงเข้ามุ้งแล้ว นี่ถ้าโตอ้วนๆ เป็นหมูแล้วแหม ไป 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 โอ้ย ค่ำปานใดก็บ่อยากเข้าคอกเว้ย มาเอิ้นเอาแหม ไป อ้วนเป็นหมู บ่แม่นควายดอก หมูแล้ว หมูแล้ว ไป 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 เป็นหมูทุกตัวเลยนะ อิ่มพุ้น พุงป่องตูดปิ้นแล้ว อิ่ม ห่วงกินหญ้าอยู่เดี๋ยวเนี่ย บ่อยากเข้าคอกเดี๋ยวเนี่ย ห่วงแหนห่วงลาวอยู่ เฮ้ย ห่วงแหนหญ้า ไป ไป ค่ำ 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 เอา มาเด้อ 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 ห้ามปากยากเด้อ เช้านี้ปล่อยแต่เช้าอยู่เด้ วันนี้อากาศร้อนมาก ตอนกลางวันแดดร้อน เขาคงจะอยู่ในร่ม เขาคงจะนอนแช่น้ำ เพราะว่าอากาศร้อน เขาอยากเข้าคอกค่ำๆ ไปไปเข้าคอกกัน เข้าคอกกัน มาเรียกเอาเด็กๆเข้าคอกนะคะ ค่ำแล้วเขาไม่ยอมขึ้นไปนะ ค่ำแล้วเขาไม่ยอมขึ้นไปคอกก็เลยต้องลงมาเรียก เรามาเรียกก็ยังไม่อยากจะไปนะ ดู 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 พากันย่างหาแหนหญ้าเสย ไม่อยากเข้าคอกเด้แล้วเนี่ยมื้อเนี่ย ไปย่างลูก ไปย่างเข้าคอกไปลูกไป อย่าปากยากไป มื้ออื่นก็จังมาแหนใหม่ตัวเนาะ ไปไปไป หญ้านั่น หญ้าถั่ว ถั่วลามันต้านะคะ ที่เขาแทะเล็มอยู่นี่คือหญ้าถั่วลามันต้า เป็นหญ้าที่วิตามินเยอะ เราซื้อเมล็ดมาหว่าน กินดีขนาดเลยเด้ ไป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  ไปลูก โอ้ย ค่ำแล้วแม่ มาป่ายากแท้บัดเนี่ย ไป
ไปลูก ไป ไป ไป
ค่ำแล้วแม่
ไป ไป ย่างครับ มาลูก ไป
ค่ำมืดตื่นตาแล้วแม่ บ่อยากไปแม่
ไปลูก ไป
แม่ลืมเอากล้วยอยู่บ้านมาให้อีก กล้วยมาให้น้ำว้าอีก
ไปยัง
กล้วยยังอยู่เด้
ไป ไป ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย บ่อยากเข้าคอกกันมื้อเนี่ย แหนหญ้ากัน ไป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  เด็กๆ ไปเข้าคอกกัน <laughs> ก้มหน้าก้มตาแหนเบิดสุโตรวมด้วยช่วยกันเลยแหม่ ไม่อยากเข้าคอกแหม่ เขาคงไม่อิ่ม ถ้าว่าไม่อิ่มก็พุงป่องแล้วนะ โอ้ย
ไปลูกไป ย่างย่างกันเนาะ
กินเฟียงในคอก
ไปลูกไป
ไปไปไป ไล่ไป
ไป
กินเฟียงในคอกไป
ไปลูกไป ค่ำแล้ว
ไปไป ยุงเข้ามุ้งแล้วหรือปะเนี่ย ค่ำแล้ว
เอาครับ ไป
ไปลูกไป ทองทรัพย์
ย่างเลย ย่างเลย
<laughs> วันนี้เด็กๆไม่ยอมอยากจะเข้าคอกกันนะคะ ไปทรัพย์ไป
ครับ ไปลูกนะ
แม่พูนทรัพย์พาลูกเข้าคอกเดี๋ยวนี้ ค่ำจนว่าตะเว็นตกดิน พากันมาเห็นหญ้ายุ่งใด พุ้นล่ะ กวนเขาอีก กวนเขาอีก กินเฟียงก็ได้ดอกลูก เฟียงในคอกอะ ไปไปไป พากันไม่อยากเข้าคอกเลยวันนี้ ไปนะว่าไปลูก อู้ยยุงหลายอย่างนี่ อูดยุงในมุงเราได้ให้บินหนีอะ ส่วนสิเขาเบิ้นขึ้นไม้ไม่หรอดือ ฤดูฝนยุงเยอะอะ ไปไปเข้าคอกกันเร็ว เข้าคอกกันเร็วลูกเร็ว เข้าคอกกันแล้ว กินฟาง กินน้ำละ น้ำเพชรหิวน้ำสิ น้ำเพชรกินน้ำใหญ่เลย กินน้ำใหญ่เลย กินฟางในคอกลูก กินฟางในคอก <laughs> เข้าคอกแล้วก็อยากให้เฮาหยอก เข้าคอกแล้วก็อยากให้เฮาหยอกตัว อยากหยอกเฮาตัว
เอามาแม่
อยากหยอกพ่อ <laughs> เด็กๆ ลุมหยอกพ่อ อยากเล่นกับพ่อ เอา เด็กๆ อยากเล่นกับพ่อ <laughs> เฮ้ย ป่ะ แม่ซับก็อยากอ้อน ตัวใหญ่ก็อยากอ้อนเหมือนเด็ก ตัวเล็กก็อ้อน ตัวใหญ่ก็อ้อน เรารักเขา เขาก็รักเรานะ สัญชาตญาณเขารู้นะคะว่าเรารักเขา สัญชาตญาณเขาจะรู้ ว่ะ
เอามา มาเจ๊ใบกับ ใบตัวนี้ก่อนละ
เออ หมุน
มา หมุนมา
หมุนมา <laughs> น้ำเพชรน่ะมักหยอกอะ พวก <laughs> เล่นแรง เล่นแรง หันเขียวหัวใหญ่แล้ว อู้ย ปากบานบึกกึก โตแล้วน้ำเพชรอ่ะ กับแม่เขาไม่ค่อยเล่นแรงเหมือนพ่อหรอก เขารู้ ไป พากันนอนนี่นะ อยู่ในคอกนะ แม่จะกลับนาเนาะ อุ้ย ลุมมาอ่อน เถิงของสับ เถิงน้ำเพชร ลุมมาอ่อนแม่ ลุมมาอ่อนแม่ แม่จะไปนา หอมเนาะ จุ๊บ อุ้ย หอมจุ๊บ หอมจุ๊บ อยู่นี่เด้อ บ่ไปดอก พ่อเอาไฟอูดยุงออกไปต้น อยู่นี่ละ มื้อนี้แม่ลืมกล้วย น้ำว้า แม่ลืมกล้วย โบ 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 บ่มีโบ โบเบ โบเบ บ่มี แม่ลืม แม่ลืมเอากล้วยมาให้ โบ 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 ไม่มีอะไรเลย อยู่นี่นะ นอนนะ แม่กลับนานะ พากันอยู่บ้านใหม่ อยู่คอกบ้านใหม่ เราไปอยู่ที่นานะคะ ปล่อยเด็กๆ อยู่นี่กลางบ้านกลางหมู่บ้านไม่มีอะไรนะคะ ใครอยากได้มาขโมยเราก็ทานให้นะคะ <laughs> เรากางมุ้งให้อย่างดี ไล่แมลงให้อย่างดีนะคะ ที่นี่ดงทองฟาร์ม เจอกันคลิปใหม่นะคะ